อ่ะนี่
เสียงดีๆเร็วๆเพิ่นสิมาก่อนเจ้าอย่าเฮ็ดซ่าเด้ออุ้ย
เดี๋ยวจะเฝ้าเดี๋ยวกูมัดก่อนอุ้ยสูจะเฝ้าไรกูก็ย่านอยู่ที่บ่แม่นกูบ่ย่านดอกกูมัดกินดีๆกันเด้อ
เร็วๆ
เดี๋ยวจะเฝ้าบูจะเฝ้าไรสูอุ้ยกูฮ้อน
กูก็ฮ้อนกันตัวเนาะเพิ่นสิมาแล้วนะเร็วๆเสียงรถเพิ่นมาแล้ว
เฝ้าเย็นกูหลายแม่ง อีอย่าเฝ้าไร บ่มเพิ่นบ่มาง่ายดอกเพิ่นอ้วนเพิ่นย่างบ่ถนัดดอก เพิ่นบ้านอย่าเฝ้าจะเฝ้า
เว้าเลี้ยงอ้วนว่าได้ได้ได้เว้าเลี้ยงอ้วนของซ้ำ
อุ้ยเพิ่นบ่มาง่ายดอกเพิ่นอ้วนเพิ่นย่างบ่ได้อยู่
เว่าอ้วนอ้วนอ้วนอยู่นี่กูทีบง่ายท้องไปพุ่นเด้
บ่กู กูว่ายายแพนเลยเฮ้ยกูบ่ได้ว่ามึงเด้อเออ
อืม บ่ ที่ ที่เพื่อนคะแนนใจอยู่เนาะ
ว่ายายแพนพุ่น อือ
ไป
เห็นเลย เฮ็ดดีเลี้ยวเสียงดี ไป
เฝ้าไปมัน
เจอแล้วบ่
อย่าให้มันเหียเด้อ
ไปไหนวะ
ไป
เบิ่งจอบนี่จะสูบักทับเพิ่นเห็นบักพาเพิ่นเบิ่งเขา
เออ
มันมันเพิ่นสิเห็นเพิ่นสิฮู้บ่ฮึ เพิ่นสิฮู้บ่ บ่รู้หรอกมันย่างมาบ่ได้เบิ่ง บ่บ่ไปบ่ไปผ่านบ้านเพิ่นแม่เพิ่นสิฮู้ว่า เฮาลักบัก
อ่ะ
ตะสูยายแพนเพิ่นสิฮู้บ่ฮู้ว่าเฮาลักบักเขียดนะ
บ่
ฮะฮู้บ่
บ่ฮู้บ่ฮู้
เอาว่าเฮาเฮามันสิเพิ่นบ่ฮู้ดิเนาะว่าเฮาบักเขียบเบิ่งหยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะ
สูมันยายแพนเพิ่นสิฮู้บ่ฮู้เฮาบักเขียบเพิ่นน่ะหึแค่เพิ่นสิฮู้บ่วะ
มันตาปกปีนี่มันสิเป็นฮู้จักหยังว่ารักบัก
เบิกแล้วมันก็พาอยู่เนาะเพิ่นเนาะ
อือแม่นมันฮู้จักมันก็แล่นนำเฮาบ่ทัน
แม่น
อย่าไปยากมันได้เห็นมันจังซั่น
แต่ว่า บ่ได้ย้านบ่ได้ย้านแต่ย้านเพิ่นฮู้เนี่ยเฮ้ยเฮ็ดสิเสียงใหญ่บัดนี้นะเฮ็ดจัง
เออเออ นั่นล่ะ
ฮู้ปานใดเพิ่นก็
ซี่บ่
เออ
ไปนำบ่ได้
เฮ็ดจังซี่เนาะ
เออเฮาไว้ดีๆ
ดอก
เรื่องรถไถเนาะบาทนี่
เออ
จะโตนี่ดีเลยนี่ไม่เย็นไง แต่ว่าย่านยังเหลือย่านอยาก
ได้พกอีหยัง ได้พกอีหยัง
บ่มีบ่บ่ได้พกหยัง บ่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 ได้พกอืมบ่ได้พกอีหยังมา
บ่ได้พกหยังเด้อเนาะ
เออบ่ได้พก
เออบ่ได้พกหยังเด้อ
อืม ได้เอาหยัง
บ่ได้เอาหยังบ่ได้ลักของผู้ใดเด้อ
เออเออบ่ได้ยักบ่ได้รักบ่ได้โจ
บ่ได้ลักของผู้ใด
กสบาย
เอ้ยเนาะ
เออสบาย
เป็นไอ้
โอ้ยโอ้ยผมหลุดบ่โอ้ย
โอ้ยหลุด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 โอ้ย
เอ้ยกูบอกแล้ว โอ้ยกูบอกแล้ว เออ เออ
<laughs>
โอ้ยโอ้ยผมหลุดบ่โอ้ย
โอ้ยหลุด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 
เอ้ยกูบอกแล้ว
โอ้ย
โอ้ยกูบอกแล้ว เออ เออ
ตาบอกปี
ตาปอปีปีไม่เห็นดาวหรอก
นี่บ่เห็นเลย